วันนี้มาแนะนำล้อใส่กับรถ TOYOTA FORTUNER เป็นโฉมเก่านะครับ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับ เพื่อนๆที่มีรถรุ่นนี้ที่ยังไม่ได้ขายยังไม่อยากเปลี่ยนรถใหม่นะฮะก็เอามาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับทำให้รถดูสวยขึ้น หรือถึงโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนยางใหม่ ก็เพิ่มอีกนิดนึงเพื่อจะเปลี่ยนล้อไปเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวพามาชมว่า FORTUNER คันนี้ใส่ล้ออะไรไปล้อเป็นของ Lenso Jagger Ventus นะฮะตัวนี้ ขอบ ยี่สิบ นิ้ว กว้าง เก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ลายใหม่ของ Lenso เลยนะครับ ก็เป็นลักษณะลายก้านวายลายละเอียดเซาะล่องนะครับหมายรายละเอียดชนขอบ ตัวนี้ลายแนวนี้ก็กำลังได้รับความนิยมนะครับ หน้าหลังสี่วงสเปคเท่ากัน คู่กับยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ TOYOTIRES ตัวนี้เป็นยางนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan แท้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นยางนุ่มนะฮะเป็นดอก mud terrain แต่นุ่ม นุ่มนะฮะความเงียบอาจจะไม่เงียบสักทีเดียวนะครับ แต่ว่าในบรรดาดอกหยาบหรือดอก mud ด้วยกันเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นยางที่เงียบที่สุดแล้วนะฮะเขาเรียกว่าดอก อาร์ ที นะของเซ็ตยางหน้าหลังสี่เส้นก็เท่ากันนะครับ เป็นสเปคออฟเซ็ตที่ไม่ได้ยื่นออกมานะฮะ ก็พอดีกับตัวรถไม่เลอะ เหมาะสำหรับใส่รถ เอส ยู วี เพื่อใช้งานเดินทางไกลได้ เพื่อนที่มีรถรุ่นนี้ ก็นำรถเข้ามาเทียบล้อแม็กปรึกษากับเราได้นะครับ ไม่ได้มีเฉพาะลายนี้มีหลายๆลาย แต่ลายนี้เป็นลายใหม่ ที่เพิ่งออกมาก็มาใส่กับ FORTUNER ตัวนี้ก็ดูเข้ากันได้ดี สวย สวยมากนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
Don't stop.